เห็นไหมครับเห็นเห็นไหมครับผมเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ขนุนนะครับ ขนุนปีหนึ่งนะครับ สามปีห้าปีถึงตกลูกนะครับครับวันนี้อยู่ช่วงตะภูพาทำวันนี้ตะภูจะพาท่านผู้ชมไปทำว่าเราจะไว้ลูกขนุนสัก กี่ลูกดกๆเราจะไว้สักกี่ลูกดี กี่ปีเราไว้กี่ลูกดีหรือต้นหนึ่งจะไว้สักกี่ลูกดี เราตะภูจะพาไปทำนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการเข้าชมนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตะภูเสมอมานะครับไปตะภูจะพาท่านผู้ชมไปทำความเครียดวางมันลงไปวางมันลงไปวางลงไป มาดูกันไว้ลูกขนุนว่าเราจะไว้สักกี่ลูกดีนะครับไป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 ดูกันครับนี่ครับเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันไปดูกันสไตล์ตาภูพาทำนะครับผมมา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 ดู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 กันเลยเห็นไหมครับเห็นเห็นไหมครับผมเห็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ขนุนนะครับ ขนุนปีหนึ่งนะครับ สามปีห้าปีถึงตกลูกนะครับ ตกลูกหนึ่งถ้าเกิดสามปีห้าปี เราสมควรไว้ที่ห้าลูกนะครับ ถ้าห้าปีถึงสิบปีนะครับ เราสมควรไว้ที่ สิบลูกนะครับ สิบปีถึงสิบห้าปีเราไว้สามสิบลูกนะครับ นี่นะครับ แล้ว สิบห้าถึงยี่สิบปีเราไว้สามสิบห้าลูกนะครับ แต่ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างที่ตะภูพูดมานะครับท่านผู้ชม เราต้องเราต้องปุ๋ยถึงน้ำถึงนะ มันไม่ใช่ว่าจะเป็นมาตรฐานสำหรับไร่ไหนนะครับ คือเราต้องน้ำถึงปุ๋ยถึงเราจะดีครับปีเนี้ยปีเนี้ยคือต้นระยะต้นแบบเนี้ย ต้นแบบเนี้ย สิบปีเราจะไว้กี่ลูกไว้สามสิบลูกครับ พวงหนึ่งเราก็ไว้นี่คือเพชรราชาต้นหนึ่งเราก็จะไว้สัก ไว้เป็นพวงก่อน เพราะตอนนี้ขนุนอ่อนแพง พอตัดขนุนอ่อนขายนะครับ ก็เราก็จะไว้เลือกขนุนที่มัน สมบูรณ์ไว้พวงละลูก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 นะครับ เราก็จะไว้ประมาณนั้นนะครับ ก็เราจะไปดูต้นหนึ่งเราจะไปตัดให้ดูไปไปไป นี่นี่ครับตะภูจะพาไปตัดให้ดู นี่ครับเข้ามามาชมใกล้ๆครับผม อ่า ท่านผู้ชมเห็นไหม นี่นะครับ เป็นเพชรราชาที่มีอายุถึงสิบกว่าปีตะภูจะไว้ประมาณสามสิบห้าลูก แล้วแล้วเราจะไว้เป็นไหนเราก็จะแต่งแบบนี้เห็นไหมแต่งแบบนี้เราจะไว้แบบนี้ไว้แบบนี้เลยนะครับเรียงเรียงกันไป ไว้ไปเลยให้เต็มที่ไปเลย แล้วนี่ไอ้สมไอ้ที่ไม่ควรไว้ก็คือกิ่งแบบนี้เนี่ยนี่มันดูใกล้ๆนี่เห็นไหมนี่กิ่ง กิ่งแบบนี้ เห็นเล็กๆนี่เห็นไหมเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยตัดออก ปึ๊บเราตัดออกเลย นี่คราวนี้คราวนี้เราไม่ต้องไว้ เราไม่ต้องมาเสียดายมัน เพราะเราต้องแต่งไอ้กิ่งแบบนี้มันไว้ไม่ได้ไว้แล้วมันทำให้ต้นโทรมนี่นะครับ ก็ประมาณนี้แต่งให้ดูประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไว้ลูกเลี้ยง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 ไป เห็นไหมนี่อันนี้เห็นไหมอูแสงเข้าตานี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ให้ดูนี่ เนี่ยเราจะไว้ให้ลูกมันติดอันนี้ กิ่งใหญ่ๆทุกคนเนี้ย เราเลือกไว้ไว้ลูกนี่นี่ นี่ตามสไตล์ตาภูพาทำนี่ เราไว้แค่นี้ เราก็ไว้นี่เห็นไหม ไว้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ไปก็ ขนุนนะครับก็ประมาณตามหลักตามหลักแล้วนะตามหลักที่เขาไว้กันก็คือสามถึงห้าปีก็ไว้ประมาณห้าลูกดินน้ำสมบูรณ์ปุ๋ยสมบูรณ์ ห้าถึงสิบปีไว้ประมาณสิบลูก สิบถึง สิบถึงสิบห้าปีไว้ประมาณสามสิบลูก สิบห้าปีถึง ยี่สิบปีไว้ประมาณสามสิบห้าลูกแต่เกินกว่านั้นตาภูจะพาไปดูต้นที่มันสมบูรณ์ว่าต้นประมาณสามสิบปีว่ามาขนุนไว้กี่ลูกไปดูกันไปดูกันไปดูกัน นี่นี่เห็นไหมต้นนี้ประมาณยี่สิบปีตาภูก็จะไว้ประมาณสี่สิบห้าสิบลูกเห็นไหมนับเลยนะหนึ่งสองสามเนี่ยประมาณนี้เลยเห็นไหมดูนี่ดู นี่ดูเห็นไหมลูกนี่ ไว้ประมาณ ต้นนี้ประมาณ ยี่สิบสามสิบปีนี่ดูไว้แบบ เป็นไฟลามเลยเห็นไหมเห็นไหมดูนี่นี่นี่ไว้พวงนี่เห็นไหมเข้ามาเข้ามาใกล้เข้ามาเข้ามาใกล้เห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหมไว้พวงขนาดนี้เห็นไหมไว้ได้ครับถ้าต้นไซส์นี้นะต้นไซส์โอบนี้ เห็นไหมไซส์โอบนี่ไว้ได้ก็ประมาณนี้ครับเห็นไหมก็อย่าลืมนะเห็นไหมว่า ว่ามันไว้ได้จริงๆนะครับ คลิปนี้ก็มีถึงยี่สิบปีไว้ประมาณสามสิบห้าลูกก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการเข้าชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับที่เป็นกำลังใจให้ตะภูเสมอมาคลิปนี้ตะภูพาไปก่อนครับตะภูพาทำคลิปต่อไปจะทำอะไรหรือว่าจะลุยอะไรติดตามชมคลิปต่อไปครับขอบคุณมากมาย